มาครับทุกคน CDM ตัวนี้นะครับมาเพื่อเป็นคู่แข่งกับมัตเทอุสนะครับซึ่งผมได้ทำการแลกมาเป็นที่เรียบร้อยครับแฟรงค์ Rijkaard ครับทุกคน สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เลยครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะสวัสดีครับวันนี้ผมได้ทำการจัดแฟรงค์ Rijkaard เม็ดส้มเทน30ตันๆมาให้ดูกันเลยนะครับตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับเป็นแนวทางนะครับเพราะว่ากิจทีมชาตินะอันนี้เนี่ยมีตัวเก่งๆเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับทีมเนเธอร์แลนด์แล้วแบบมันใช้แต้มจิ๊กซอว์ถูกมากครับตัวนี้แค่ 1,000 จิ๊กซอว์และจิ๊กซอว์ของกิจนี้เนี่ยหาโคตรง่ายนะครับทุกคนไปครับสำหรับ Rijkaard ตัวนี้เนี่ยจากที่เคยเล่นมาโคตรเก่งนะครับ ส่วนสูงครับ187ครับน้ำหนัก85เท้าเป็น45นะครับ Rijkaard ตัวนี้ผมอัพเป็นกล้ามนะครับจะได้เสริมความแข็งแรงแล้วก็ความก้าวร้าวนะครับตำแหน่งรองมี CM ท่า skill 4.5 ดาวท่า skill 3 ดาวครับ ไส้ในตามนี้ครับทุกคน speed ต้นถือว่าเยอะมากๆครับแล้วก็เรื่องการยิงนะครับพลังยิงกับการยิงไกลถือว่าเยอะเลยถ้าเทียบกับ CDM ตัวอื่นนะครับอาจจะเป็นรองพวกโลธามาเทอุสนะครับทุกคนแล้วก็เรื่องการส่งบอลนะครับส่งบอลโคตรดีครับ Rijkaard ตัวนี้ส่งลูกใกล้ดีมากเพราะเป็น box to box ด้วยนะครับตัวนี้ นี่ครับให้ first touch กับสมดุลมาเยอะด้วยนะคือเป็น box to box ที่ดีมากๆเลยครับตัวนี้การเล่นเกมรับก็ถือว่าโคตรจะเยอะเลยครับนี่ครับให้การ tackle แบบยืนมาที่208นะแล้วก็การรับรู้ครับ215เกมรับดีมากๆแล้วก็นี่ครับความแข็งแรงครับให้มาที่221เลยครับตัวนี้แข็งโป๊กครับแข็งโป๊ก คุณสมบัติครับไม่ยิงไซก้อยอย่างเดียวนะครับ work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดครับ Rijkaard ตัวนี้ แล้วแฟรงค์ Rijkaard จะเก่งขนาดไหนไปดูในเกมกันเลยครับ let's go มาครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการกดเข้ามาในเกมแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมก็มาในแผน 4-3-3 holding นะครับแล้วฝั่งตรงข้ามครับ เหมือนจะเป็น 4-2-3-1Y นะครับทุกคน ไปครับและเกมนี้ผมเจอ50ดาวเฉยเลยนะครับซีซั่นนี้ผมก็ไม่ได้กด rank เลยนะไม่มีเวลาว่างเล่นเกมเลยครับทุกคน เจอ50ดาวเฉยไงผมเพิ่งจะ10ดาวนะครับกุลิครับแทงมาให้เอ็มปัปเป้ครับจังหวะนี้ปัปเป้ไงแล้วปัปเป้ไง เลนไงเอ้าเฮ้ย สวยครับกุลิเก็บได้มาที่เปเล่ครับแทงมาให้ปัปเป้ปัปเป้ได้อีลาสหลบมาครับจังหวะนี้แล้วปัปเป้วิ่งยาวครับปัปเป้หักหลบมาแล้วจ่ายมาให้โอเวลันโอเวลันเป เล่อุ้ยแหลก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 เอ้าไม่ได้ครับโอ้โหไปครับก็สังเกตนะครับแฟรงค์ Rijkaard ตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวที่แบบยืนประกบตัวโคตรดีนะครับสำหรับ Rijkaard มันก็เก่งทุกร่างนะครับ Rijkaard นี่นะครับถ้า CB หลุดตำแหน่งนะเข้ามาแทนตำแหน่ง CB เลยครับยืนดีมากแฟรงค์ Rijkaard ตัวนี้แล้วนี่ครับสวยมากพักบอลได้ นี่ไงพักบอลเราก็จ่ายบอลดีนะครับแล้วปัปเป้ครับแทงมาลูกนี้เป็นเปเล่ครับเปเล่แทงมาให้โอเวลันโอเวลันครับโอ้โหติดซอนหนึ่งมิลเลยโอ้โหไม่ได้ครับชาบี้ครับ มาที่โยนครับครับตอกมาสังเกต Rijkaard นะครับ CB หลุดตำแหน่ง Rijkaard ไปแทนตำแหน่งครับแต่ลูกนี้โดนโยเคเลสโมงว่ะ อะไรครับทำไม CB ผมมันกันลูกโมงไม่ได้เลย หรือผมต้องเสริมนะทุกคน เหมือนผมจะต้องเสริม CB นะครับ ผมก็โดนไปก่อนหนึ่งลูกนะครับ นี่ไงเปเล่ครับ เปเล่ครับ เปเล่ครับเปเล่โอ้โหผมโคตรแหลกอะครับคือมันเป็นไรอะมันแหลกจังอะไปครับแฮมซิกหมุนมาแล้วยิงครับเรียบร้อย ฮัมซิกนะครับหมุนมาปัดจอครับสวยงามแล้วก็แฟรงค์ Rijkaard นะครับคือมันเป็นตัวที่แบบอาจจะไม่ได้มีบทบาทกับเกมเยอะนะครับถ้าเกิดว่าเราเน้นแบบเขาเรียกอะไรเน้นเลี้ยงเน้น skill นะครับแต่ว่า Rijkaard เนี่ยเมื่อทีมไม่มีบอลนะครับคนนี้เนี่ยเขาจะขยับหาพื้นที่เล่นดีมากๆนะครับเวลาทีมเสียบอลนะเขาจะตามประกบดีมากครับแต่ถ้าทีมมีบอลเนี่ยเขาก็จะคอยประคองข้างหลังให้ครับทุกคน โคตรดีนะครับแฟรงค์ Rijkaard มันทำให้แบบแพ็คแดนกลางเราแน่นนะครับสวย นี่ครับ Rijkaard มารอรับบอลกับเพื่อนนะครับแล้ว Rijkaard จ่ายมาเอ้าฮัมซิกล้มได้ไง สวยครับกุลิตมาที่ปัปเป้ครับปัปเป้ให้มาที่เปเล่ สังเกต Rijkaard นะครับไม่เติมมั่วนะคอยประคองครับแต่ลูกนี้ครับกุลิตแทงมาให้เอ็มบัปเป้ครับปัปเป้ได้เลหลบมาครับปัปเป้ครับ กุลิตครับอุ้ย อุ้ยเอ้า โอ้ยิงไม่ได้ครับเอาละครับทุกคนไปกันต่อกับเกมที่2นะครับและเกมที่2ผมก็มาในแผนเดิมนะครับเป็น 4-3-3 Holding เหมือนเดิมก็จากเกมแรกนะครับเราคงจะได้เห็นการเล่นคร่าวๆของแฟรงค์ Rijkaard ไปแล้วนะครับและเกมนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าแฟรงค์ Rijkaard ผมจะมีผลงานอะไรหรือเปล่าไปครับ ก็แฟรงค์ Rijkaard ตัวนี้นะครับบทบาทมันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราแบบต้องการจะหาแบบพวกเขาเรียกอะไรอะ CDM ที่มันแบบโชว์การเล่นเกมรับเยอะๆหรือไม่ก็ยิงประตูบ่อยๆอะไรพวกนี้นะครับ Rijkaard อาจจะไม่มีให้เห็นนะครับตัวนี้คือเน้นคุมจังหวะเกมนะครับสำหรับแฟรงค์ Rijkaard เวลาครับโอ้โหเลนมาไม่ได้ครับดอนนารุม่าตะคุบไปได้ สวย มาที่กุลีครับ ยัดมาให้เปเล่โอ้โหดอนนารุม่าอย่างเซฟมาเดชแล้วมาที่ปัปเป้ครับปัปเป้ได้เลนมาหนึ่งทีครับ ปัปเป้ครับ ยึกยักก่อนยึกยักก่อนโอ้เอาโอ้โหโดนหัวจนล่วงจานไม่เป่าเฉยครับ อะไรเนี่ย เอ็มบัปเป้ผมโดนเตะขนาดนี้ สวยครับเก็บได้ มาที่ Rijkaard ครับนี่ไง ตัวมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับตัวนี้เน้นคุมจังหวะให้เพื่อนนะครับ นี่ครับจังหวะที่เพื่อนมีบอลนะเขาก็จะคอย นี่ครับสนับสนุนอยู่ด้านหลัง แล้วนี่ครับจังหวะนี้ Rijkaard เติมขึ้นมาถึงหน้ากรอบครับแล้ว Rijkaard ครับได้หมุนมาหนึ่งทีแต่ไม่ได้ครับเอ้ย Rijkaard อุ้ย มาดิครับแล้วคือเติมเข้ามาในกรอบนะเติมมายิงอะครับแฟรงค์ Rijkaard โอ้โหทำเป็นเล่นว่ะเนี่ยครับเอ็มบัปเป้ที่มาแล้ว Rijkaard ได้บอลเลยนะ เอาเรื่องครับนี่ไงเบิร์นมาครับโอเวลันให้มาที่เปเล่ครับเปเล่เฟกกลับมาแล้วเปเล่โอ้ไม่ได้ครับ เฮ้ยเปเล่เก็บได้แล้วเปเล่ครับโอ้โหเอาจนได้ครับฝั่งตรงข้ามเล่นพลาดครับแบบนี้ก็สวยดีครับ ผมก็ขึ้นนำยาวๆครับ2ลูกแล้ว สวยครับสวยคือแดนกลางจะแน่นมากๆนะครับถ้ามีแฟรงค์ Rijkaard ในทีมเนี่ยเล่นดีมากครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดเล่นแผน CDM คู่นะครับ Rijkaard นี่คือแบบ โอ้โคตรแน่นนะครับถ้ามี Rijkaard เล่น CDM คู่นะ ก็เท่าที่ผมไปเล่นมานะครับแฟรงค์ Rijkaard ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับแผนที่มี CDM 1 ตัวหรือ 2 ตัวก็ได้ แต่ว่าขอที่แบบมีแดนกลางแน่นๆนะครับ3ตัวขึ้นไปจะ 3 ตัว 4 ตัวได้หมดครับขอที่แบบมีแดนกลางแน่นๆ Rijkaard จะเล่นได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดนะครับ Rijkaard ครับให้มาที่ฮัมซิกครับฮัมซิกเลนปัจจอไม่เหลือเอ้า ยิงมาดิโอเค คิดว่าจะไม่เข้าแล้วนะครับฮัมซิกยังตามมายิงได้ครับสวยมากสวยมาก ก็สังเกตเมื่อกี้นะครับ Rijkaard ก็คือแบบมาเชื่อมเกมให้เพื่อนนะครับทำให้แบบตัวเองได้ assist ไปด้วย เอาเรื่องเลยครับ Rijkaard และนี่ครับมาที่ฮัมซิกครับฮัมซิกได้ลอง power โอ้ยเอาเปเล่ครับแทงมาที่บัปเป้ครับปัปเป้ได้เลนมาแล้วปั๊บเป้ไม่เหลือครับ สวยครับสวยขึ้นนำยาวๆครับ โหแกะแดนกลางผมแน่นจริงนะเนี่ย พอมี Rijkaard นะครับรู้สึกว่าเกมรับเรามันสบายใจหายห่วงนะครับเล่นง่ายขึ้นมากเลยพอมี Rijkaard ในทีมแล้วเนี่ย แล้วผมเอามาเล่นคู่กับกุลลิตไง ทหารเสือมาเล่นด้วยกันนะครับ Rijkaard กุลลิตขาดแค่ฟานบัตเทนนะครับบัตเทนผมไม่ได้แลกไว้นะสำหรับกิจ2ปีแต่ลูกนี้ครับเปเล่ยกมาให้เอ็มบัปเป้ครับปัปเป้ อุ้ยเอาเอ้ยเอาเอ้ยยังมีลูกดื้อยังลูกดื้อ ไปค่อยๆใจเย็นครับค่อยๆใจเย็นครับปั๊บเป้ไม่เหลือครับสวยมากเอ็มบัปเป้ ก็เกมนี้ครับคงจะจบด้วยดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกัน ไปกันต่อครับทุกคนกับเกมที่3นะครับและเกมนี้ผมเปลี่ยนมาเล็กน้อยนะครับจับ Rijkaard มายืน CM นะครับตัวนี้นะผมจะลองเอายืน CM ฝั่งขวาดูครับแล้วมาในแผน 4-1-2-1-2 Narrow แล้วฝั่งตรงข้ามครับโอ้โห อานายูเซนะครับกองหน้า และเดี๋ยวมาดูกัน ว่า Rijkaard ผมเจอกับพวกอานายูเซโยนครับดินโยอะไรพวกนี้เนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับไปดูกัน ไปครับ ผมก็จะเล่นตามปกติเลยนะครับแต่ลูกนี้ครับ Rijkaard แทงมาให้แกเรเบลครับโอ้โหไม่ได้ครับสังเกต Rijkaard นะครับ คือยืนตำแหน่งดีนะครับตัวนี้ยืน CM ก็ยืนตำแหน่งดีเหมือนกันครับ แล้วตัวมันคุมง่ายมาก อุ้ยดินโยผิวอะ อานายครับเลนมาสวย สวยครับ เปครับมาที่เบลครับเบลได้หมุนมาเพิ่ม speed แล้วเบลครับเบล โอเค โอเคเบลอุ้ยเซฟ แต่ลูกนี้ครับกุลิตเลนอุ้ยโอ้โหปัดจอยิงไม่ออกก็ธรรมชาติของ Rijkaard นะครับคือตัวเขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเข้าบอลหนักนะครับตัวนี้นะ ใครที่เป็นสายชอบแบบเข้าปะทะอะไรพวกนี้เนี่ย Rijkaard ก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับ คือตัวนี้มันชนดีนะ Rijkaard แต่ว่ามันไม่เหมาะนะครับถ้าจะเอามาให้แบบ เน้นพวก hard tackle นะครับเพราะว่าตัวนี้นะไม่ค่อยวิ่งเข้าใส่นะครับ AI เขาจะแบบคอยยืนประคองเป็นหลักนะครับ Rijkaard ครับ เปลี่ยนไปให้เปเป้ครับเอ้ยปัปเป้ครับโอ้โหจ่ายบอลก็ดีนะครับ Rijkaard ตัวนี้เนี่ย นี่ไงปัปเป้ครับเลนมาที่เบลครับโอ้โหไม่ได้ครับแต่เมื่อกี้ Rijkaard เติมเข้ากรอบไปเลยนะครับเติมสูงมากครับ ครับครับโอ้โดนจนได้ครับมันแหลกเกินว่ะทุกคนโอ้โห ตุลามครับยังไง ตุลามครับเข้ากลางมาที่ยูเซครับยูเซสวยมาดิ ไปครับเดี๋ยวผมขอจริงจังหน่อยละกันไปครับแกเรตเบลครับ fake มาจังหวะนี้แล้วเบลวิ่งยาวๆเบลเบลเบลแล้วแกเรตเบลสวยครับตีเสมอได้ละโอ้โหโคตรแหลกเลยครับทุกคน คลิปนี้ก็ขออนุญาตเล่นแค่3เกมนะครับนะ ไม่ไหวครับ4เกมผมเจ็บคอมากเลยครับทุกคนขออนุญาตจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปท้ายคลิปให้นะครับว่า Rijkaard เป็นยังไงนะ อานายอุ้ยเอายังได้ยูเซครับ ครับนี่ไงเจอ Rijkaard ครับดักบอลเอ้า Rijkaard อะไรครับเนี่ย Rijkaard บอลลั่นนะครับบอลกระเด็นไปไหนไม่รู้สวยครับเปอร์ตี โอ้เกมรับผมแน่นมากเลยครับพอมี Rijkaard เนี่ย ไปครับเบลหมุนมาลูกนี้แล้วเบลวิ่งยาวๆเบลโคตรแข่งครับเบลเบลเบลปัดจ่อไม่เหลือขึ้นนำแล้วครับแกเรตเบล โอ้โหเบลนี่คือลูกรักนะครับตัวนี้ โหดจัดอะครับผมรอเบลร่างใหม่มาอยู่นะผมจัดแน่ครับทุกคน ไปครับ โอ้สังเกต Rijkaard นะครับ เกมรับโคตรแน่นนะอาจจะไม่ได้เข้าพวดนะครับอาจจะไม่ได้เข้าหนักหน่วงแต่ว่ายืนประกบตัวโคตรดีนะครับ Rijkaard ยูเซฟมาเด สวยครับโอ้โหลูซิโอดีว่ะ แล้วฮัมซีครับเห็นแกเรตเบลแล้วแทงมาให้แกเรตเบลครับเบลจับบอลแรกมาแล้ววิ่งครับ เบลครับอุ๊ยอุ๊ยยังได้ เลนปัด ไม่เหลือครับแกเรตเบลแฮตทริกโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับแกเรตเบลแฮตทริกเรียบร้อย โอ้โหสุดจัดนะครับเกมนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแฟรงค์ Rijkaard ตัวนี้นะครับโดยรวมเนี่ยผมให้โคตรเก่งเลยนะครับคือแดนกลางมันแน่นมากๆครับตั้งแต่มี Rijkaard เข้ามาในทีมนะครับโคตรแน่นครับแดนกลางแล้วตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวที่จ่ายบอลก็ดีนะครับเซนบอลก็ดีสุดๆครับยืนดักบอลโคตรดีแล้วก็ประกบตัวดีมากๆนะครับสำหรับแฟรงค์ Rijkaard ก็ใครที่ต้องการจะเล่นแฟรงค์ Rijkaard ตัวนี้นะครับผมขอแนะนำอย่างหนึ่งนะครับถ้าจับยืน CDM นะควรมี CM ที่เล่นเกมรับได้อย่างน้อย1คนนะครับมาเล่นด้วยถึงจะดีนะครับเพราะว่าแฟรงค์ Rijkaard ตัวนี้เนี่ยเขาชอบเติมเกมไปเล่นเกมรุกนะครับเพราะเขาเป็น box to box นะ แล้วคือแบบเขาสั่งการในพื้นที่ดีมากครับถ้ามี CM ที่เล่นเกมรับได้ด้วยเนี่ยมันทำให้แดนกลางเราแน่นมากๆนะครับหรือถ้าใครจับ Rijkaard ไปยืน CM นะครับควรมี CDM ที่เล่นเกมรับดีๆเลยครับอย่างน้อย1ตัว ผมก็รู้สึกว่า เปอร์เตียครับยังไม่ใช่แนวนะอาจจะเป็นตัวอื่นครับอย่างพวกโรดี้นะครับก็น่าจะดีมากๆเลยหรือไม่ก็โรท่ามาติอุสอะไรเนี้ยครับได้เหมือนกันนะครับตัวนั้น ก็เล่นคู่กับ Rijkaard ได้เลยครับทุกคน ก็สำหรับแฟรงค์ Rijkaard ตัวนี้นะครับ ข้อเสียก็อาจจะมีนิดนึงนะครับ ก็คือมันเชื่องช้าเกินไปนะครับ แล้วก็เรื่อง AI นะครับ อาจจะแบบไม่ค่อยวิ่งเข้าบอลนะครับ ตัวนี้ไม่เข้าปะทะหนักครับ คือเป็นตัวที่แข็งมากๆนะครับ ชนได้เบียดบังบอลได้ครับ แต่ว่าไม่ชอบเข้าปะทะครับตัวนี้ ผมก็งงเหมือนกันครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับแฟรงค์ Rijkaard โดยรวมครับ เก่งมากๆ แนะนำให้ไปหาจัดนะครับสำหรับใครที่ขาด CM CDM นะครับตัวนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ครับคงมีเท่านี้แหละครับ ถ้าชอบหรือเป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดติดตามให้ผมได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ